สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องเอ๋นะคะในช่อง Easy Healthy เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องง่ายๆ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เรามาดูแลสุขภาพกันช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวส่วนมากแล้วนะคะ ก็จะเป็นโรคภูมิแพ้กันใช่ไหมคะแน่นอนค่ะว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยมี สอง แบบด้วยกัน แบบแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่กำเนิดนะคะตัวน้องเอ๋เองเนี่ยก็เป็นภูมิแพ้แบบกรรมพันธุ์นั่นเองนะคะแบบที่สองเนี่ยคือเป็นภูมิแพ้แบบแอบแฝง โดยที่หลายท่านเนี่ยไม่ทราบว่าตัวเอง เอ้ย เราเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าวันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาเช็คสัญญาณโรคภูมิแพ้กันนะคะ หากท่านใดที่มีอาการนะคะ รู้สึกว่าเจ็บคอนะคะ ไอจามคัดจมูกนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่ากลุ่มโรคนี้เขาเรียกว่ากลุ่มโรคภูมิแพ้แบบกรรมพันธุ์นะคะ ก็คือน้องเอเองก็เป็นแบบนั้นนะคะ ในกรณีที่สองนะคะสำหรับโรคภูมิแพ้แบบแอบแฝงเนี่ยเขาจะมีอาการบ้างบางอย่าง ซึ่งอาการมันจะกว้างๆ บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างที่เราเป็นโรคภูมิแพ้กับเราเป็นโรคนี้เราเป็นโรคอะไรนะคะ เช่นเลยนะคะ เรามีอาการรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับไมเกรนปวดหัว อาจจะคิดว่าเราเครียดแต่จริงๆอาจจะเป็นการอักเสบของระบบเลือดที่เกิดจากโรคภูมิแพ้ก็ได้นะหรือหลายท่านค่ะ มีอาการปวดท้องแน่นหน้าอกจุกเสียด เราคิดว่าเรารับประทานอาหารเยอะแต่จริงๆแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้รับประทานอาหารเยอะก็ได้ เราอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้แบบแอบแฝงก็ได้ทางที่ดีนะคะ แนะนำว่าให้ลองไปตรวจเช็คดูนะ เพราะบอกก่อนเลยว่าอาการเนี่ยโรคภูมิแพ้ค่อนข้างกว้างนะคะ มีโอกาสเป็นๆหายๆ คือมันตามสภาพอากาศ ตามระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และวันนี้นะคะ เรามีตัวช่วยให้กับทุกๆท่านนะคะ หลายท่านเริ่มกำลังอยากจะดูแลตัวเองใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของบริษัทซูเลียนนะคะ เป็นโปรตีน เป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองผสมถั่วลันเตานะคะ ที่สำคัญค่ะ น้องเนี่ยช่วยในเรื่องของกระบวนการการซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอ ร่างกายของเราฟื้นตัวคืนกลับคืนมาได้อย่างดีเยี่ยม เท่านั้นยังไม่พอคุณคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแลคโตส ไม่มีกลูเตน หลายคนบอกอุ๊ยกำลังรู้สึกว่าอยากรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไม่หวานนะคะ ตัวเองเนี่ยบอกเลยว่า confirm ตัวนี้รสชาติแบบ original เหมาะสำหรับคนสายแบบ healthy มากๆเลยนะ แล้วก็สายมังสวิรัติสายวีแกนสายเจนะคะ บอกเลยว่าเลิศมากท่านใดที่สนใจก็สามารถนะคะที่จะ inbox สอบถามโปรตีนจากถั่วเหลืองผสมถั่วลันเตาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย